เรื่องของพี่วิวเป็นยังไงคะพี่วิวเรื่องพี่วิว
ครับผม
ยังไงคะ
ก็ไม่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 ยังไงนะ <laughs> พี่ผมก็เพิ่งเห็นเมื่อกี้เลยพี่ให้ดู
จ้า
ครับผมก็
ก่อนหน้านี้รู้จักพี่เขาไหม
รู้จักเออรู้จักพี่เขาไหม
อ๋อไม่ไม่รู้จักครับผม
อ่า
รู้หรือเปล่าว่าเขาเป็นแบบนักแสดงเป็นนางเอกเป็นนั่นเป็นนี่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับผม
แต่ไม่เคยเจอไม่เคย
ใช่ไม่ไม่เคยเจอไม่คุยไม่เคยคุยกันเลยฮะ
เห็นพี่เขาบอกว่าแอบปลื้มเราแอบชอบเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกไงบ้างคะ
อ๋อครับ อ๋อก็รู้สึกดีใจฮะที่พี่เขาซึ่งเข้าวงการมาก่อนเราเนาะก็มาปลื้มเราอะไรอย่างนี้ครับผม
เออ
มันมีข่าวว่าที่เขาปลื้มเราเพราะว่าเรามีส่วนคล้ายหมากปริญค่ะ
เออ
โอ้ยผมว่าผมคงห่างไกลพี่หมากเยอะเลยนะพี่
เออ
ไม่ได้ใกล้เลย
เออกลัวคน
พี่วิวใช่ใช่สเปคป่ะครับ
อ๋อก็ ยังไงอะผม
ใช่ใช่ไหม
มาก็ ครับก็ก็
ใช่สิ
เห็นพี่เขาแล้วเป็น
ใช่ไหม
น่ารักไหมพี่น่ารัก
ไงบ้างแบบว่าเออ
เขาน่ารักไหม
อ๋อพี่เขาก็ก็สวยก็ก็ต้องพี่ก็ต้องสวยอยู่แล้วพี่เพราะว่าพี่ก็เป็นถึงนางเอกเนาะอะไรอย่างนี้
คิดยังไงบ้าง เออเหมือนเขาก็มีข่าวกับหนุ่มๆเยอะอย่างเงี้ยกลัวจะตกเป็นหนึ่งแบบเป็นแบบหนึ่งหนุ่มในอันนี้รายชื่อของเขาหรือเปล่ากลัวคนจะมองแบบนั้นไหม
ครับ อ๋อ คงคงไม่หรอกครับผมพี่ก็คงมาแซวเล่นๆอะไรอย่างนี้มากกว่าก็คงรู้จักกับกับพี่เต้ยอะไรอย่างนี้แล้วคงมาแซวเล่นกันมากกว่าฮะไม่น่าจะมีอะไร
ถ้าพี่เขาแบบว่าลุกหน้าจีบเราเราว่ายังไงคะ
อ๋อก็อันนั้นมันยังไม่เกิดขึ้นนะพี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรอย่างนี้ครับ
เคยมีไลน์หรืออะไรติดต่อ
อ๋อไม่เคยเลยครับ
เคยร่วมงานด้วยกันไหมคะ
มี
ไม่เคยเลยฮะ
แต่ว่ายังไม่เคยเจอเราเลย
ไม่เคยเจอเลยครับ
ร่วมงานกันได้ไหมคะ
พอได้ครับ
ถ้ามีโอกาสจะคุยไหมคะ
อะไรนะครับ
ถ้ามีโอกาสได้คุยจะคุยกันไหมคะ
ก็ถ้าคุยกันอย่างนี้ก็ได้ครับ
เออ แล้วถ้าคุยมากกว่านี้ก็ได้เหมือนกัน
ก็ยังยังไม่รู้ครับผม
อย่างพี่วิวนี่ใช่สเปคเราไหมตัว
สเปคเราความจริงผมเป็นคนไม่มีสเปคอะพี่
มองกล้องเลยลูก
เออ
ความจริงผมแบบเป็นแบบคนแบบไม่มีสเปคอะไรแน่นอนอะไรเงี้ย
กลัวคนที่เราคุยอยู่จะเข้าใจผิดหรือแบบมีปัญหาอะไรไหมคะ
ก็ ไม่ไม่กลัวนะครับเพราะว่า คิดว่าพี่ก็แค่เซลแซวเล่นจริงๆนะพี่เพราะว่าเป็นแค่แบบแท็กมาเล่นๆขำๆคิดว่าคงแซวเล่นกับพี่เต้ยมากกว่า
แสดงว่าตอนนี้เราก็มีคนคุยของเราอยู่แล้วด้วยใช่ไหม
ครับผม
เป็นยังไงบ้าง เป็นไงบ้างคะสำหรับความรักของตัวเองตอนนี้
ครับ ก็เรื่อยๆเลยครับก็ปกติไม่ได้มีอะไรหวือหวาไม่ได้มีอะไรแบบ drop ลงไปอะไรอย่างงี้
มีเวลาให้กันมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็ทำเท่าเท่าเดิมครับ
คิดจะเปิดตัวไหมครับ
อ๋อก็ไม่ไม่ได้กินอะไรอย่างนั้น
แฟนๆว่ายังไงบ้างคะเขา แบบโอเคไหมที่เรามีแบบ
ก็ก็แม่ก็แฟนคลับน่าจะเข้าใจนะเพราะแฟนคลับทุกคนก็น่ารักทุกคนอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ย